7 ความพิเศษของน้ำมันรำข้าวนะครับ ข้อแรกเลยนะ ทานน้ำมันรำข้าวลดน้ำตาลในเลือด ผมเลยเอางานวิจัยมาให้ดูนะ มีงานวิจัยอยู่หลายอันมากๆเลยที่พูดถึงเบาหวานเขาพบว่านะครับ ระดับน้ำตาลในเลือดหลังจากรับประทานอาหารแค่มื้อเดียวเลยนะ มื้อนั้นอ่ะแค่เปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวอ่ะระดับน้ำตาลในเลือดหรือ post prandial blood glucose เนี่ยคือมันลดลงเลย เราเปลี่ยนจากน้ำมันถั่วเหลืองเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยคือทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารน่ะลดลงเลย ข้อที่ 2 มันสามารถช่วยลดไขมันเลวได้ แล้วงานวิจัยเนี้ยมันเจ๋งมากเลยผมก็เลยเอาตัวอย่างนี้มา อันนี้ในงานวิจัยเขาเขียนเลยว่า คนที่ไม่เคยทานน้ำมันรำข้าวมาก่อนเลย พอเริ่มทานน้ำมันรำข้าวเกิดอะไรขึ้น เขาพบว่าตัวไขมันเลวในเลือดเนี่ยมันลดลง ข้อถัดไปนะครับในน้ำมันรำข้าวมีสารตัวนี้ที่ชื่อว่า gamma oryzanol คำถามก็คือมันช่วยอะไรนะครับ มันลดการอักเสบในหลอดเลือด พอเราทาน gamma oryzanol ที่อยู่ในน้ำมันรำข้าวเนี่ยพอมันลดการอักเสบของหลอดเลือดนี่ในงานวิจัยนี้เขาเลยเขียนเลยบอกว่ามันลดการอักเสบเนี่ยมันไปทำหน้าที่หลายอย่างมากเลยนะ มันไปยับยั้งตัว COX-2 expression มันจะเขียนไว้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องสนใจภาษาอังกฤษคำนี้แล้วกัน เอาเป็นว่ามันไปช่วยทำให้การอักเสบเนี่ยในหลอดเลือดเนี่ยลดลง ถ้าพูดถึงการลดการอักเสบในหลอดเลือด น้ำมันรำข้าวเนี่ย work อยู่นะครับอ่ะข้อ 4 ในน้ำมันรำข้าวมีสิ่งที่เราอยากได้ตัวนี้ด้วยคือวิตามิน E ผมไป search อันนี้มาให้ ถ้าร่างกายได้รับวิตามิน E จากแหล่งใดก็ได้ เป็นประจำ จะทำให้สมองเสื่อมช้าลง จะทำให้ลูกตาเสื่อมช้าลง ถ้าไปที่ผิวจะทำให้ผิวเสื่อมช้าลง แก่ช้าลงนะครับ แล้วทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยเสื่อมช้าลงคำถามก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอา วิตามิน E เนี่ยไปทำประโยชน์อื่นๆได้ไหมทำได้เยอะมากเลยนะ ทุกคนเคยสังเกตไหมเวลาที่เราไปซื้อครีมต่างๆเนี่ยบางทีเขาจะเขียนตรงหัวมุมว่ามีวิตามิน E เป็นส่วนประกอบ เพราะวิตามิน E เนี่ยทุกคนจะช่วยลดการอักเสบของผิวเนื่องจากแสงแดดได้ ดังนั้นในวิตามิน E เนี่ยผมเลยใส่ไปในหลายผลิตภัณฑ์เลย แต่ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็น original เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนะครับผมใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ตัวแรกคือกันแดดผิวมัน ชื่อกันแดด Ultimate กันแดดผิวมันตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูข้างหลังเขาจะไม่ใช้คำว่าวิตามิน E นะ อันนี้ผมให้เป็นความรู้ เนื่องจากองค์การอาหารและยาไม่อนุญาตให้เราใช้คำว่าวิตามิน E มันจะเขียนส่วนผสมนั้นว่าโทโคเฟอรอล เวลาได้ยินคำว่าโทโคโทโคนะให้นึกถึงเลยว่า อ๋อ อันนั้นน่ะคือชื่อเต็มๆของวิตามิน E ครั้งที่เพื่อนๆ ทากันแดดไปนอกจากได้ SPF 50 ได้ PA 3บวกแล้ว ยังได้โทโคเฟอรอลซึ่งช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระบนผิวด้วยสำหรับใครก็ตามอยากจะซื้อไปลองใช้ เพราะว่าตัวนี้ผมออกแบบมาสำหรับผิวมันกับผิวผสมโดยเฉพาะปกติราคา 250 บาทต่อชิ้นนะครับผมให้พิเศษถ้าใครซื้อ 1 ชิ้น จะได้ราคา 220 บาท แต่ถ้าใครซื้อ 2 ชิ้นไปฝากคนอื่นด้วยอีก 1 ชิ้นนะครับ ซื้อ 2 ชิ้นนะ ผมจะให้สิทธิพิเศษคือแถม Christmas Shower Gel 350 บาท ผมแถมให้เลยสำหรับใครก็ตามที่ซื้อกันแดด 2 ชิ้นนะครับซื้อกันแดด 2 ชิ้นจะได้ Christmas Shower Gel ด้วยใครสนใจก็พิมพ์กไก่01 1 ชิ้น ราคาพิเศษ 220 ถ้า 2 ชิ้นนะครับจะได้ Christmas Shower Gel แถมไปด้วยนะ ดังนั้นอย่าลืมนะ แคปตรงนี้แล้วก็ส่งให้แอดมินใน inbox นะครับเพื่อจะให้ได้ทั้งราคาพิเศษแล้วก็ของแถมอ่ะนี่คือข้อ 4 คือวิตามิน E สรุปเมื่อกี้วิตามิน E ใส่เข้าไปในกันแดดผิวมันนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่ 5 ประโยชน์ของมันคือมันช่วยป้องกันหรือลดโอกาสการเกิดมะเร็งได้หลายชนิดจากงานวิจัยนะ แล้วก็ลดผลข้างเคียงระหว่างการรักษามะเร็งด้วย โดยเฉพาะไอ้งานวิจัยที่ผมจะเอาให้ดูตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามันลดผลข้างเคียงจากการที่เราเนี่ยให้เคมีบำบัด เขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น chemo preventive properties หมายความว่าเวลาที่เรารับประทานน้ำมันรำข้าวไปพร้อมกับมื้ออาหารเนี่ยมันจะช่วยทำให้เซลล์ดีที่ไม่ใช่มะเร็งนะครับจะถูกน้ำมันรำข้าวปกป้องไว้ ไม่ให้เกิดการอักเสบ ส่วนเซลล์ที่เป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยตัวเคมีบำบัดมันก็จะเข้าไปทำลาย ดังนั้นใครก็ตามที่อยากลดผลข้างเคียงจากการให้เคมีบำบัด แนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันพืชที่บ้านให้กลายเป็นน้ำมันรำข้าว อันนี้จะช่วยได้ข้อ 6 นะ ถามว่าทนความร้อนได้ระดับไหนนะ เราเลยดูในงานวิจัยนี้ก่อนนะครับ ในงานวิจัยเนี้ยข้อดีของเขาคือ เขาพยายามจะตรวจสอบดูว่าถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมันรำข้าวเนี่ยไปทอดไปผัดแล้วเนี่ยในอุณหภูมิไม่เกินสัก 200 องศาเนี่ยแล้วเขาก็ลองวัดเปรียบเทียบดูระหว่างน้ำมันปาล์มกับน้ำมันรำข้าว เขาพบว่าพอเอาน้ำมันปาล์มไปทอดเนี่ยวิตามิน E กับ gamma oryzanol เนี่ยมันจะลดลง จนหายไปเลย แต่ถ้าเป็นน้ำมันรำข้าวเนี่ยทอดหรือผัดที่อุณหภูมิไม่เกิน 200 องศาเนี่ย วิตามิน E ยังคงอยู่ ข้อที่ 7 นะครับ ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยถ้าเราเอาไปทาเนี่ยเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า anti-aging efficacy of topical นะครับเขาบอกว่าเวลาที่เราเอาสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ไปใช้กับผลิตภัณฑ์ที่อยู่บนผิวหน้าหรือผิวกายก็ตาม เขาพบว่ามันให้ผลประโยชน์หลายอย่างมากเลย แล้วเขาก็เลยทดสอบดูว่า ใช้เวลากี่วันนะครับ ถึงจะเห็นผลแบบหลากหลาย เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วว่า 7 วันก็เริ่มเห็นผลแล้ว แต่ถ้าทาไปต่อเนื่องเกินกว่า 1 เดือนเนี่ยเขาพบว่ามันจะลดอาการแสบร้อนหลังจากไปโดนแสงแดดมา มันจะลดอาการผิวแห้งที่เกิดจากการแบบโดนลมโดนแอร์นะครับ มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนขึ้น มันจะเพิ่ม elasticity คือเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวด้วย ดังนั้น คนที่ใช้ สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวเหล่านี้มันจะช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยไม่ค่อยหย่อนคล้อย ก่อนที่ผมจะทาแป้งแต่งหน้าเบาๆเนี่ยผมจะทากันแดด Ultimate ไปก่อน เพราะตอนนี้เป็นตอนกลางวัน ซึ่งหน้าผมเนี่ยเป็นคนผิวมันอยู่แล้ว มันจะเยิ้ม แต่พอผมไปนอนไปกลางคืนเมื่อไหร่นะกลางคืนหมายความว่าก่อนนอน ตอนก่อนนอนเนี่ยผมจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ผมเนี่ยจะเปิดแอร์ค่อนข้างเย็นมากเพื่อให้นอนหลับสบายนะครับผมก็จะเปิดแอร์ประมาณ 22 องศา พอ 22 องศาเสร็จปุ๊บตื่นมาเนี่ยหน้าจะแห้งหมดเลย เพราะว่าด้วยความที่แอร์มันเย็นมากทุกคน ดังนั้นวิธีการแก้ไขคือตอนกลางคืนเนี่ยพอผมทา Moisturizer Intensive Cream เสร็จนะครับ 1 ชั้น ผมจะทากันแดดเพียวไว้ด้วย เพราะกันแดดเพียวไว้มันมีสารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ซึ่งช่วยทำให้ความชุ่มชื้นที่อยู่บนหน้าผมเนี่ยมันเกาะอยู่บนนั้นนะได้นานตลอดจนกระทั่งถึงเช้าก็ประมาณ 8-12 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ เป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว ไม่ใช่คนผิวผสมด้วยนะ เป็นคนแบบทั่วหน้าเนี่ยแห้งทุกโซนเลยไม่ว่าจะเป็น T-zone จมูกหรือแก้มนะครับ ผมแนะนำให้ใช้กันแดดผิวแห้ง กันแดดผิวแห้งเนี่ยจะใส่สารสกัดจากน้ำมันรำข้าวบวกกับ SPF 50 ใครก็ตามสนใจนะพิมพ์กอไก่ 02 ได้สำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งทั่วใบหน้าเลยนะครับ ให้โปรโมชั่นเดียวกันกับกันแดด Ultimate เลยก็คือ ถ้าซื้อ 1 ชิ้นจากราคากันแดดเพียวไว้ 250 พิเศษจะเหลือ 220 เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้ ส่วนใครก็ตามซื้อ 2 ชิ้น ผมให้พิเศษเลยคือแถม Christmas Shower Gel นะครับ รบกวนเพื่อนๆ แคปหน้าจอตรงนี้ แล้วก็พิมพ์กอไก่ 02 แล้วก็ไปบอกแอดมินว่าฟังจากไลฟ์นี้ได้กันแดดเพียวไว้ราคาพิเศษด้วย และก็ถ้าซื้อ 2 หลอดจะได้แถม Christmas Shower Gel 1 ชิ้นมูลค่า 350 บาทด้วยอ่ะ